เลยป้ารอ,อก,กดน้ำพริกได้เลยป้ารอ,อก,กดน้ำพริกเลยนะจ๊ะแม่ค้าง่วงไหมง่วงไหมง่วงแม่ค้าง่วงแล้วพี่พี่เอาไงดีฮะบอกพี่พี่รอ,อก,กดน้ำพริกนะน้ำพริกพึ่งถึงบ้านเลยค่ะโอเคนะน้ำพริกอร่อยไหม <c oughs> ไปดิ <c oughs> มือน้ำพริกอืม รอกดรอกดช่องเ e อิร์ธเปานะจ้าช่องเ e อิร์ธเปา E R T H P A R T H P A O นะคะอ่ะแมคะ่ค้าขอดมยาดมแปบเฮ้ยดมยาดมให้แม่ดมด้วยได้ไหมคะลูกแม่อยากดมยาดมด้วยอ้ช่วงนี้กำลังแบบชอบเล่นซอกเล็กๆ ซอกเล็กซอกน้อยไหนๆร่วงร่วงร่วงลองลองบอมบอมทำไมเขาปลูกต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเขาอยู่ทั้งวันเลยพาน้องนอนเถอะเดี๋ยวต้องรอป้าค่ะ ป้าไปอาบน้ําก่อนเดี๋ยวสันดี้ก็ต้องเช็ดเท้ายังไม่นอนเพิ่งถึงบ้านกันค่ะนะเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวรอแป๊บนะสันดีเขานอนกับป้าว้ายว้ายกี่ขวบแล้วหนึ่งขวบ กำลังจะสองเดือนอีกสามวันก็สองเดือนเออีกสี่วันสองเดือนโอ้ยพรุ่งนี้เลขอะไรอ <laughs> <laughs> ย่าป้ามาป้าก็พาไปอาบน้ำไม่รู้อาบน้ำป่ะนะเช็ดตัวเช็ดแห้งซักแห้งเหนื่อยเหนยเนื่ <laughs> okay. Okay. อยโอเคโอเคค่ะรักกันนะ แอยูค่ะโอ้ oh. เป็นคนสวีทหวานมากเลยพอ,อยังเหนื่อยยังหลายรอบแล้วนะแซนดี้ทักทายพี่ๆหน่อยได้ไหมคะแซนดี้คะบ๊ายบายเซย์บบายบายโอ้ร oh. ูปไปเลย ยังใสอยู่เลยนะพี่พี่ว่างว่วงไหมเอ้ยส่งคำเชิญไปที่ใครอะพอพร้อมยังยังไม่พร้อม <laughs> โอเคะ <laughs> พ่อผัวถั่วพ่อไม่ได้พ่อขับรถทั้งวัน <c oughs> อ๋อขอโทษคำเชิญไปที่ใครอะลูกฮะแซนดี้เชิญใครคะแม่ขายน้ำพริกวัานไหนวันเอาวันนี้แหละค่ะ อุ้ยพี่พี่รออยู่เดี๋ยวคงต้องส่งแสนดีเข้านอนก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์กันเนาะไปไหนหไปไหนคะลูกขอหอมหน่อยเดี๋ยวหอมเผื่อมามอืมผานผล นี่ว่างได <c oughs> เเไ้เอาเลยไหมเอาเลยไหมยังไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวก็แพ็คเลยก็ได้นฝากหอมแก้มเด็กน้อยวันนี้เด็กน้อยเวลาผิดเพีย้ยนไปหมดเลยเพราะว่าวันนี้เดินทางเอ่อช่วงบ่าย ปกติกินยาไหมกินแล้วกินยาโอเคยังไม่ง่วงหรอคะนอนในรถมาแล้วคะ่ะเ,<อ>เนี่ยไม่รู้ว่าขึ้นขึ้นบนห้องแล้วจะนอนตอนไหนนะเพราะว่านอนในรถมาแล้วหลังขวบนะ้องยังกินนมเยอะไหมไม่ค่อยเยอะเลยคะ่ะก็ก็ลดลงนะเพราะว่าเขาชอบกินข้าวมากๆค่ะตอนนี้คือเขากินแบบเห็น เห็นผู้ใหญ่กินอะไรเขาก็อยากกินตามแล้วก็เขาก็กินพวกข้าวพวกไข่อาหารปกติอะ่ะเขาชอบกินแบบนั้นมากกว่านมก็ลดลงนิดนึงนิดนึงนะคะดูทุกวันขอบคุณค่ะขอบคุณกุหลาบนะกไก่สไลเดอร์ขอบคุณค่ะแ่นดีร้องเพลงให้ฟังน้อย มาแล้วมาแล้วใช่มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันช่องเอิร์ธเป่านะทุกคนเดี๋ยวแม่จะไปขึ้นไลฟ์ช่องนูน้นเพราะว่าช่องนี้ไม่ได้ปักตะกร้าบ้านนี้ไม่ชอบกินข้าวเออบ้านนี้ชอบกินข้าวมากชอบกินข้าวขนมปัง,งเอ,อ่อแป้งอะไรเป็นคาร์โบไฮเดรตกินผักด้วยนะสันดีกินผักเก่งกินผลไม้ตอนนี้ก็เริ่มกินแหละตอนนี้กินเก่งมากแต่นมก็ลดลงค่ะเพราะว่าเขากินอย่างอื่นแบบจุก ยป <laughs> <c oughs> ุณพอปวดหัวน <laughs> <c oughs> องอ้ำมสวัสด,ดีค่ะน้องอ้ำมคิดถึงเหรอให้ดูทำดูทำเอ้ว้วะว้วว เอาจุกออกเลยไหมเอาจุกออกเลยไหมจะนอนแล้วแบตยังไม่หมดนั่นน่ะสิไปกระตุนแบตเออเอาไงดีคะหมุนหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวหันหลังลงไม่ใช่ยังไงนะยังไงนะหันหลังลงยังไงนะยังไงนะไปหันหลังลง จะหันหลังทำไมในเมื่อขาถึงแล้วพี่พี่พร้อมยังคุณพ่อพร้อมยังเราจะไปปักตะกายกันที่ช่องนูหลือยังนะเข้ามาโอ้ยสวีโอ้ยสวีทมากเลยโถ รักไหมรักพ่อไหมรักนะรักของก่ัวนี้ัวนี้รักัวนดี้แอนดี้ส่งแอนดีเข้านอนก่อนค่ะทานนมก่อนก่อนนอนอีกไหมเหรอเอ่อนมก่อนนอนทานคะ่ะหนึ่งทุ่มแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนเลยกินนมแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนแล้วก็ยาวแล้วคะ่ะตื่นตีห้า เข้ามาเติมแสนดีสวัสดีนะคะที่จริงตอนนี้แสนดีหลับแล้วนะแต่ว่าวันนี้ไปสุพรรณค่ะไปกลับพึ่งถึงบ้านที่สอนหันหลังลงอย่างไงนะ้ยังไงนะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เหรอหันหลังลงหันหลังทางนี้หันทางนี้ใช่แล้วไงคะหันหลังหันหลังหันหลังยังไงหันหลังยังไง หันหลังยังไงว้ามามาแสนดีเพิ่งถึงบ้านค่ะไปไหนไปไหนคะฮัลโหลไปไหนคะอ๋อจะขึ้นบันไดแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแลว หน้าความนะพี่ประตูอ๋อโอเคค่ะโอ้เร็วมากเร็วมากอยากไปแข่งคลานนะแต่ว่าอายุเกินเขาแข่งกันตอนกี่เดือนนะคงเกินนี่ล็อกล็อกเลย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 ล็อกเอะไรเอ่ แม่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 แด่แ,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 แต่ดีเรียกใครได้บ้างแล้วคะเรียกปู่ได้ไหมปู่ยาโอ้ยพุงออกพุงออกหมดพลังนี้หมายถึงใครคะ พ่อวันนี้เราเอาน้ำพริกอะไรมาว้างนะพ่อปลาแห้งปลากรอบปลาล้านเนาะทำไมในนี้หน้าที่รักดูเด็กเด็กยิ้มให้ใครยิ้มให้ใครอะ,รอะแซนดี้หน้าเหมือนพ่อหรือพ่อหน้าเหมือนแซนดี้ฮะเอ็นดูจเดี๋ยวจะทอดแล้วค่ะ น่าจะปวดหวัวนะจุกมาถอดเลยพ่อถอดให้หน่อย,ออออยวันนี้เดี๋ยวถอดให้ถอดแต่นี่เดี๋ยวดีเฉยๆพ่อถึงจะถอดให้ได้โ okay. อเคเลยไม่ต้องหันหรอกไม่ต้องหันแ <laughs> ม่แต่พ่อถอดจุกให้หน่อยเฉยๆอยู่ด <laughs> ีกันพี่แสนดี้ทำไมยังไม่นอนวันนี้ไปสุพรรณมาถอดถอดจุกถอดจุกวันนี้ไปสุพรรณแล้วก็กลับ ใ,ให้แม่ถอดให้ไหมไม,มาถอดให้นะนนลยอ,ะอยู่ก,ก่นอนยู่กน,กน,นะนนะมาลมามาให้นั่งให้แม่ถอนมานั่งนั่ง่งไหนวานี่นานออกมาจากถ้ำมามาถอดกัน สยดีไม่อากทตาป้ามาแช่ว่าเนี่ยมันเป็นยางมัดผมที่ไม่กินผมอะอืมยางบางเบาเบาอาอจาจาจาอจาจาจจ อันนี้อะไรอันนี้ล้องปลอมใช่ไหม,มะจะนอแล้วนอป้าบานนอนพุ่งถึงบ้านกันทีนี้ถอดจุกก่อนลูกอันนี้ลองอะไรคะไหนลองร้องเพงลงสิร้องเพลงได้ไหม <c oughs> เพราว่าเจ็บเหรอไม่เจ็บนะแมไอซิงร้องไงร้องไงร้องแบบมีลูกคอด้ไหมคะฮะเสร็ดีร้องแบบมีลูกคอด้วยได้ไหมได้ไหมคะฮะร้องไงร้องไงร้อง ร้ S <S องไห้แบบมีลูกคอได้ไหมลูกใช่หนูแกล้งร้องทำอะไรแกล้งร้อง <S 2> <S 2> ยังไง <S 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 อ๋อยังงั้นเหรอ <S <S อ๋อย่างงั้นเหรออ๋อย่างงั้นเหรอ เอาค้างทำไมค้างทำไมค้างไม่รู้อันนี้ร้องอะไรอ่ะร้องเสียวจะปิวไหมล่ะเนี่ยแม่อยู่นี่อ่ะนี่หัวเท่จังเลยเดี๋ยวเอาน้องมาเดี๋ยวเอาน้องมาเอาน้องมา มากอดกันก่อนเนีน่น่จ๋าอะไรคะลักจังวันที่เดี๋ยวสวัสดีสวัสดีทอดก่อนี่ทอดจบกก่อน ไม่มีมีเด็กแง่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 เป็นก u a r d i a n เลยพี่โอ้จ้าเป็น g u a r d i a ไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อนๆๆน่น่แหน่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 จะลงเหรอจะลงเหรอ ลงไม่ลงไม่ลงไม่ไหนวะลงไม่ลงไม่ลงไม,องม่อ่อฮะวันทูที่เงี้ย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 สวัสดีคุณปู่มาหร<อ>ืยอยังคุณปู่มายังคะดูดิคุณปู่อยู่บ้านไหม<ค><ณ><ค><ณ> ลูดลูดเลยไม่ได้รอได้เดลูดหมอได้ไม่เห็นคุณปู่อยู่ไหนนะคุณปู่ฮัลโหลคุณปู่กลับมายังคะคุณปู่ไปถ่ายหนังมาเนี่ยอะไรคุโอเคโอเคไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยแม่มือสั่นหมดลมดเพี่บอกกันไกลตัดยางออกง่ายกว่า แล้วปามาัดไงวันนี้ยป้ามืนอ,มอ,มน,อนิ่งมากไม่มือสั่นจ้าไม่ครับเขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันนะพี่เขาก็มัดอย่างนี้ทุกวันแหละเขา,มาไม่ได้เจ็บหัวหรอก ทอลองเฉยๆโาแค่ง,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 งองเงอะนะข้างว่านขงว่านทูที่ป้าขึ้นไปนอนกันดีกว่าป้า,าวัานทูที่